ไม่อยากพลาดดวงแม่นๆทุกๆเดือน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต กด Subscribe ให้ถึง สองแสน กันนะครับ
ตั้งจิตมาเลยค่ะ อาจารย์กำลังเปิดไพ่สำหรับคนที่มีคำถามนะคะ พิมพ์คำถามทิ้งไว้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ตอบให้ทางไลฟ์สดเลยนะคะ ค่ะ คนราศีกุมค่ะ เรียบร้อยแล้ว รออาจารย์เปิดไพ่สักนิดนะคะ
โอ้โห
<laughs>
ถามบอกว่าวันวันวันวาเลนไทน์
มาเลย
ชาวราศีกุมเนี่ยคือมาเลยครับ The Lover เรื่องความรักเด่นมาก
<laughs> ค่ะค่ะ
<laughs> เข้าแบบว่าเดือนวันวาเลนไทน์ก็คือขึ้นมาทันทีเลยอาจารย์
เข้า <laughs> ค่ะ ค่ะ เข้ากับเหตุการณ์ค่ะ
อ่ะ โดยภาพรวมก่อนนะ <coughs> ราศีกุม เดือนเกิดคุณ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกอะไรบางอย่างต้อนรับตรุษจีนเหมือนกันนะ อาจจะคิดเยอะ ให้ระวังการโดนแทงข้างหลังเอกสารสัญญาดูให้ดูให้ละเอียด อันนี้ผมพูดเลยว่าดูให้ละเอียดมากๆ แล้วไพ่ใบนี้คำว่าต่างประเทศต่างชาติ ชาวราศีกุมนะ มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ
ติดต่อกับชาวต่างชาติ องค์กรต่างชาติหรือดีลงานก็ได้ก็เกิดขึ้นได้ เราไพ่ The The World หมายถึงว่าได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่อะไรบางอย่าง
ค่ะ
หรือทำอะไรก็ตามจะทำออกมาได้ค่อนข้างค่อนข้างดี
ดี
นะครับ ไม่มีปัญหา
ค่ะ
แล้วไพ่ใบนี้ The High Priestess หมายถึงว่าจะมีคนมาปรึกษาหรือเราต้องเป็นที่ปรึกษานะครับ ชาวราศีกุม รวมทั้งเกี่ยวกับพวกอาชีพความสวยความความงามต่างๆ
ค่ะค่ะ
หรือไม่ก็พยาบาลที่ต้องดูแลหรืออะไรเกี่ยวกับผู้หญิง
ค่ะ
อันนี้ไพ่นี้จะเป็นไพ่ผู้หญิงแบบโดยเฉพาะ
อืม
และสำหรับบางท่านชาวราชาวราราศีกุม เหมือนท่านจะต้องไปไหว้ขอพรองค์เทพที่เป็นผู้หญิง ใช้คำคำนี้
ค่ะ
แล้วไพ่ใบนี้ยังพูดว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคของผู้หญิงล้วนๆ เช่น
อืม
เต้านมมดลูกรังไข่ประจำเดือนมาไม่ปกติโรคของผู้หญิงด้วยเช่นกันชาวราศีกุมก็ต้องระวังในเรื่องนี้สำหรับบางท่านด้วยเช่นกัน
ผู้หญิง ค่ะ
และความรักไพ่ใบนี้นอกจากตอบว่าถ้าความรักไพ่ The Lover ถ้าใครเป็นคนโสดชาวราศีกุมอาจจะมีคนคุยหรือ say yes ในการในในในเดือนนี้
อื ม
จะขอเป็นแฟนก็เกิดก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ
แต่ถ้าใครมีแฟนอยู่แล้วก็จะมีเรื่องราวของคนรักอาจจะเกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ให้พึงระวังสำหรับบางท่านคำว่ารักซ้อนซ่อนชู้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ค่ะ
ใช้คำนี้นะ
ค่ะ
ช่วงนี้ทำอะไรก็เหนื่อยหน่อย ถ้าคุณผู้ชายคิดว่าเหนื่อยแล้วคุณผู้หญิงเหนื่อยยิ่งกว่าสองเท่า
อา
นะ
ค่ะ
บางครั้งอยากจะนอนนิ่งๆนะไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยนะครับ
<laughs>
เหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องทำต่อ
ค่ะ
นะ แล้วก็ที่สำคัญคือช่วงนี้อาจจะมีเรื่องคิดเยอะกังวลใจสำหรับชาวราศีกุม
ค่ะ
อันนี้พูดโดยภาพรวมก่อนนะเดือนของกุมภาพันธ์
นะคะ ค่ะ ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีจุดที่หนักอกหนักใจอยู่บ้าง แต่บอกว่าจุดดีของคนราศีกุมนี่โดดเด่นมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์ในเรื่องของความรักนะคะ
อ่า
ในเรื่องของทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นไปด้วยดีนะคะ สมบูรณ์ perfect มากๆเลย นี่คือภาพรวมนะคะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันในเรื่องของการงาน
อืม
การเงินดีไหมคะแล้วก็ความรักด้วย
อ่ะแล้วก็ความรักด้วย อ่าสามอย่าง
ซึ่ง เดือนนี้เป็นเดือนวาเลนไทน์เลย เราจะเน้นความรักเลยนะคะอ่ะการงานคนราศีกุมค่ะ
ใช่
คนที่อยากทราบเรื่องการงานนะคะ ชาวราศีกุมตั้งจิตมาเลยค่ะ ทุกท่านฝากคำถามไว้ได้เลยนะคะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ค่ะ การงาน
การงานเห็นไหมมีคำว่าต่างประเทศต่างชาติขึ้นมันก็ขึ้นตั้งแต่แรกหมายถึงว่าต้องมีเกณฑ์การเดินทางหรือดีลงานต่างชาติก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อ่า เข้ามา ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เหมือนต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่างนะครับ
ค่ะ
ปัญหาในการทำงานอะไรปัญหาเดิมๆไม่ต้องคิดไปแก้ปล่อยปล่อยมันไป เพราะว่ามันเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆคุณยิ่งคิดยิ่งกุ้มยิ่งไปแก้มันก็ยิ่งแย่ปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปจะดีกว่า
ค่ะ
ให้ระวังการโดนใส่ร้ายป้ายสีอิจฉาริษยา
อ่า
อันเนี้ย การเอาแบบสิ่งที่เราไม่ได้ทำหรืออะไรก็ตามทำให้เรารู้สึกหนักอกหนักใจก็เกิดก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ
แต่รู้ป่ะว่าการแก้ปัญหาต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดจะเลือกซ้ายเลือกขวา หรือการแก้ไขปัญหาสิ่งที่เราคาดคิดทุกอย่างนะ สิ่งที่เราเลือกอ่ะมันจะคือสิ่งที่ดีที่สุดในการตัดสินใจ มันจะประสบความสำเร็จ แล้วไพ่ใบนี้นะเรื่องการงานมีการจัดการเรื่องเกี่ยวกับยอดหรือตัวเลขหรือตั้งเป้าไว้ก็สามารถที่จะทำได้นะเพราะไพ่คำว่าการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จแสดงว่าระหว่างทางมันอาจจะยุ่งยากอาจจะเหนื่อยหน่อย
อ่า
และระวังเรื่องเอกสารสัญญานิดนึง หรือคนใส่ร้ายป้ายสีแต่สุดท้ายปลายทางคำว่า The Three of Cups หมายถึงว่าการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จหรือความประสบความสำเร็จเรื่องของการงานด้วยเช่นกัน
เป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับการงานนะคะอ่ะการงานแล้วมาดูการเงินกันบ้างค่ะอาจารย์คะการเงินคนราศีกุมนะคะอ่ะทุกท่านราศีกุมนะคะ
ไปด้วยดีนะ
อยากทราบเรื่องการเงินนะคะ หรือเน้นเรื่องการเงินส่งจิตกระแสจิตมาเลยค่ะ อาจารย์จับให้ให้ค่ะสำหรับทุกท่านที่อยากทราบคำถามอื่นนะคะ พิมพ์ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ตอบให้ทุกๆราศีนะคะ พิมพ์คำถามไว้ได้เลยค่ะ อ่ามาดูการเงินกันค่ะ คนราศีกุม
การเงินช่วงนี้รู้สึกว่าช้าช้า เหมือนกว่าจะได้เงินมาหรือรออะไรบางอย่างกว่าจะได้เงินมา แล้วไพ่ใบนี้ก็แบบว่าเหมือนแบกมานาน
ค่ะ
ทุกสิ่ง แต่รู้ไหมในความแบกมานานไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่พูดถึงว่า The Nine of Pentacles เนี่ย การลงทุนหวังผลกำไรแบบก้อนเดียวทีเดียวจบ ถ้าเปรียบเทียบ meaning นี้สำหรับบางท่านเกี่ยวกับเรื่องการเทรด อาจจะชาวราศีกุมในช่วงนี้ คุณเทรดแบบได้เงินก้อนได้เงินก้อนโต หรือคุณที่คาดหวังหรือ cut loss หรือคุณคิดว่าคุณได้เท่านี้ คุณจะได้สมหวังเพราะไพ่การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จไพ่ใบนี้คือการหาเงินได้อะไรแบบเขาเรียกว่าได้แบบทีเดียวหมุนเดียวจบ
ค่ะ
ใช้ลงทุนไปไปปั๊บคือเหมือนกับ
มันกลับมา
อ่าก็คือเหมือนเทรดสั้นอ่ะถ้าเทียบภาษาแบบชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ที่เข้าใจง่ายๆนะก็คือหมายถึงว่าถ้าคุณเล่นหรืออะไรบางอย่างเล่นหุ้นหรืออะไรก็ตาม คุณเทรดระยะสั้นคุณได้กำไรแน่นอนอันนี้พูดผมพูดตามไพ่นะ
ค่ะ
ผมพูดตามตามไพ่เราได้กำไรแบบ immediately เลยใช้คำคำนี้
ค่ะ
นะครับผม
นะคะโอ้ถือว่าการเงินดีนะคะ ของคนราศีกุมอ่ะเข้าสู่เดือนวาเลนไทน์ทุกคนเน้นเรื่องความรักมากเลย อาจารย์ขาความรักคนราศีกุมเป็นยังไงกันบ้าง ทุกท่านคนราศีกุมนะคะ ตั้งจิตมาเลยค่ะ อาจารย์กำลังจะทายบอกเล่าเรื่องความรักให้นะคะ
ดูสิ
ดูซิตอน
เป็นยังไงบ้างนะ
ค่ะ
ทั้งคนโสดและคนไม่โสดให้ตั้งจิตนะ ถามถึงความรักไพ่คนรักแล้วก็มาไพ่ใบนี้นะ The Two of Cups ก็เกี่ยวเรื่องของของคนรัก ถ้าตีมินตี meaning ถ้าใครกำลังคบหรือใครกำลังคุยอยู่ เหมือนรักแรกพบ ใช้คำคำนี้เพราะไพ่ wording มันเขียนในลักษณะนี้ เหมือนรักแรกพบ ความสัมพันธ์ริเริ่มหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ แต่รู้ป่ะ คุณยังไม่แน่ใจ คุณยังเลือกอยู่ เพราะไพ่แห่งการเลือกเห็นไหมความลังเลใจว่าจะเอาซ้ายเอาขวาดีหรือเราอาจจะมีคนคุยเยอะ
ค่ะ
ขอ confirm ว่าชาวราศีกุมภ์ไม่ใช่คุยแค่คนเดียวไพ่หัวใจดาบเสียบรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าโอ้ไพ่เคลียร์นะมากเลย แสดงว่าถ้าใครเป็นคนโสดคุณอาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนแน่ๆใช้คำนี้หรือไม่ก็ถ้าคุณมีคนรักให้ระวังปัญหารักซ้อน
อ่านะคะ
บางครั้งคนก็เป็นคนรักความสะดวกโลกส่วนตัวสูง บางท่านก็เกี่ยวกับว่าความรักหรือคนในครอบครัว รู้ไหมว่าคุณต้องตัดสินใจเลือกใช้ดาบฟันจ้ะเรื่องความรัก ถ้าคุณคิดจะเลือกใครคุณฟันธงเลยว่าฉันจะเลือกคนนี้ เพราะสิ่งที่คุณเลือกหรือตัดสินใจนั้นน่ะ จะนำมาซึ่งความสำเร็จ
อ่านะคะ ความรักคนราศีกุมก็ต้องตั้งจิตให้แน่วแน่เลยค่ะนะคะ ตัดสินใจให้ดีค่ะอ่ะ นี่คือคนราศีกุมนะคะ